ผมก็ก็โอเคนะครับเพราะว่าก็ละครก็เพิ่งจบไปก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยก็ดีใจครับเพราะว่าเรื่องนี้ทุกคนก็สนุกกับการถ่ายทำสนุกกับกับกับละครเรื่องนี้มากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ดีใจครับ
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องทิ้งทวนเลยมั้ย
ก็ครับผมก่อนหมดสัญญาช่องสามครับ
อื
อืม
ม
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างชีวิตเป็นนักแสดงอิสระต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ตอน
ก็จริงๆก็ยังไม่ต้องเตรียมตัวอะไรนะครับผมก็เอ่อตอนนี้ก็มีละครหนึ่งเรื่องที่จริงๆใกล้จะเปิดกล้องแล้วแต่ติดโควิดก่อนก็เลยยังไม่ได้เปิดครับผมเดี๋ยวรอ
อืม อืม อืมยังไม่ได้เปิดตัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆเพิ่ง fitting ไป
อื
ครับผม
มบอกได้หรือยังคะว่าตอนนี้อยู่ช่องไหนอะไรยังไง
ครับผมก็เป็นละครของช่องวันนะครับผม
อ่า
ครับ
มึงทำกันบ้านมันเนี่ย
<laughs>
ถามไม่คิด
พี่ถามโปรยไหมเออเป็นยังไงบ้างแบบเออ
อ๋อ ครับ
เรื่อง
fitting ไปแล้วบอกได้ยังคะว่าชื่อเรื่องอะไรยังไงอ่ะ
ชื่อเรื่องไม่แน่ใจนะครับผมแต่แต่ fitting ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูครับ
อ่า อ่า ไม่
<laughs>
ได้ได้ข่าวว่าอันนี้คือประกบนางเอกเบอร์ใหญ่ด้วย
อันนี้คือเจ๊เคนตอบคนเดียวหรือพี่ยอนจะพูด
เออพี่วินยองพูดเลยไหม
ไม่ใช่ ไม่ก็ให้พี่เคนพูดไง
อ๋อ
เออประเดิมละคร
เคนบอกว่ายังพูดไม่ได้
คือ
ครับผม
ถือว่าพี่เป็นคนถามแล้วกันว่าเออเห็นประกบนางเอกเบอร์ใหญ่ด้วย
<laughs> ครับผมก็ก็ก็เป็นนางเอกที่เอ่อของช่องวันที่ทุกคนได้เห็นละครของเขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม แต่ยังบอกไม่ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
บทบาท
จริงๆจริงๆเขาก็บอกเขาก็มีออกไปแล้วนะเล่นกับวิวครับเล่นกับวิวครับ
ใครอ่ะ เออ
เออ
สบายใจอย่างมึงอะ
ไม่เคนเอาเอา
<laughs>
ไป
เรื่องร้านเรื่องร้านบ้าง
ครับเรื่องร้านอาหารใช่ไหมฮะก็เพิ่งถูกถูกแบบไม่ให้นั่งนั่งในร้านไปพวกเราก็มาลุย Delivery แต่ครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเอ่อ Delivery มีการตอบรับดีกว่าครั้งแรกเพราะว่าครั้งแรกคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักร้านอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีการส่งที่เอ่อมากขึ้นเราก็เอาคนของตัวเองเนี่ยส่งด้วยนอกจากจะเป็นแบบ Delivery ที่ตามแอปต่างๆแล้วก็ยังมีคนของเราเนี่ยโทรมาทางร้านแล้วเราก็เอาคนของเราส่งได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เพิ่มช่องทางการส่งไปครับ
เหมือนรอบนี้เราปรับตัวได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม
ครั้งนี้ก็รู้สึกว่าดีกว่าเดิมนิดนึงครับผมแต่ก็ยังยังไม่มันก็ไม่ดีเหมือนเปิดร้านหรอกเนาะใช่ก็ก็ต้องสู้กันไปครับอืม
อืม
เคนต้องไปดูแลเองด้วยไหมทำไงบ้าง
ก็จริงๆก็ช่วยช่วยโปรโมทครับแต่เรื่องร้านเนี่ยก็จะเป็นทิมมี่กับเอสที่ดูแลมากกว่า ส่วนผมก็จะแยกตัวออกมาทำต้นไม้เยอะกว่าครับช่วงเนี้ยใช่ครับ
อืม โอเค
อืม
เรื่องยอดเรื่องนี้มันมันตกไปเยอะขนาดไหน
อย่างโควิดรอบนี้
ก็ เอ่อคิดว่าประมาณน่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืมก็ผมว่าจริงๆก็เป็นทุกๆร้านนะครับก็
ใช่
ก็ต้องต่อสู้กันไปครับก็ต้องรอรอดูครับว่าอีกสัก สองสาม เดือนข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แต่แต่คือณตอนนี้ก็คือยังดูแลลูกน้องอยู่ไม่ได้ไป
อืมแต่
ใช่ครับยังทุกคนยังยังทำงานอยู่เหมือนเดิมครับ
อืม
อันนี้โทษค่ะใช่ร้านที่มีคนติดโควิดป่ะคะร้านเดียวกันไหมหรือว่าอี
ไม่ได้เครียดใช่ไหมครับ
ที่มีคน
กร้านนึง
อันนั้นคือร้านกาแฟ
นั่นคือร้านกาแฟ
อ๋อคนละอันกัน
ร้านกาแฟครับแล้วเราก็ให้พนักงานเราไปตรวจหมดแล้วก็โอเคไม่มีอะไรเพราะว่า
คาเฟ่
เหมือนเขาแค่มาซื้อ take away ออกไป ร้านเราก็มี มีแบบมีฉากกั้นมีอะไรแบบว่า แบบดูแลปลอดภัยอะไรเงี้ยก็ พนักงานก็ไม่น่าจะสัมผัสแต่เราก็ให้ไปตรวจเพื่อความชัวร์อะไรเงี้ยเราก็สั่งกักตัว กักตัวสิบสี่วันครับรอดูอาการอีกที
ตอนนี้ครบสิบสี่วันแล้วยังคะ
ตอนนี้ยังครับแต่ใกล้ครบแล้วครับใกล้ครบแล้วก็ยังไม่มีอะไรครับ
อืม อืมแสดงว่าสำหรับรอบนี้เราสามารถปรับตัวได้
ดีขึ้นนิดหนึ่ง นิดหนึ่งอะครับนิดเดียวครับแต่ก็แต่ก็ยังเหนื่อยอยู่ครับอืม
อืม
อันนี้คือแผนว่าถ้าครบแล้วคือจะเปิดร้านตามปกติเลยไหมครับหรือว่า
ก็จริงๆก็เปิดปกติแล้วนะครับเพราะว่า มีพนักงานที่เขาไม่ได้เข้าวันเดียวกันอยู่เหมือนกันก็สลับกะกันไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็มีพาร์ตไทม์ที่ ที่ไม่ได้เข้าวันนั้นด้วยครับผมอืม
อืม
อันนี้เข้าใจถูกไหมคะคือร้านข้าวที่ก็คือเปิดปกติที่เป็น Delivery แต่ที่ร้านที่ปิดนี่คือคาเฟ่
คาเฟกับข้าวตอนนี้เปิดหมดแล้วแต่พนักงานที่อยู่วันเดียวกันกับ
อ๋อเปิดหมดแล้วอ๋อ
คนที่เขาติดเนี่ยเราให้ไปตรวจคือทุกคนที่เป็นพนักงานเราให้ไปตรวจแล้วก็แล้วก็กักตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมไม่ได้ไม่ได้มี
จริงๆเราเครียดไหมคะเพราะมันก็ค่อนข้างกระทบกับภาพลักษณ์ธุรกิจเราด้วยอะไรเงี้ย
ตอนแรกก็ตกใจนะครับแต่เราก็พยายามทำทำตามรูปแบบให้ให้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็ทำความสะอาดร้าน ให้ไปตรวจให้กักตัว ผมคิดว่าอืมแล้วตอนนี้ยิ่งนั่งในร้านไม่ได้ด้วยผมก็คิดว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ไม่ต้องมีคนต้องมาเสี่ยงด้วยก็
อืม
Delivery กันไปครับ
อ๋อ
อืม
อืม
อ่ะ
ถามถึงเรื่อง
เรื่อง
พอทำเรื่อง
เรื่องลูก
หมดจะเออ
รูปอ๋อครับ
เออ
เรื่องลูก
สรุปแล้วคือ เขาเขามาเล็งว่าเป็นคู่แล้วว่าเอเธอร์ลบรูปคู่หมดเลยตอนนี้เคนว่าใช่ใช่คือ
ใช่ๆใช่คือเขาไม่ได้ลบครับเขาแค่แบบซ่อนไว้ครับ
เออมันเกิดอะไรขึ้นเอ่ย
เออ
มันเกิดจากอาจจะเกิดจากการที่ผมอยู่สวนต้นยต้นไม้เยอะเกินไป
อ๋องอน
อืม
งอนเหรอ
เอางอนอย่างแอบงอน
เรียกว่างอนกันเลยนะ
ใช่อาจจะแบบไม่มีเวลาแบบแบบเล่นกับเขามั่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่แค่นั้นเลยไม่มีอะไรครับ
เออ
แล้วแล้วเราได้มีเคลียร์มีง้อเขาหรืออะไรแบบยังไงบ้าง
<chuckles> ก็ก็ก็จริงๆก็เคลียร์หมดแล้วครับผมก็ไม่รู้ด้วยครับผมก็เพิ่งรู้วันวันเดียวกับที่ออกข่าวนั่นแหละครับ
เออเออ เออเออมันก่อนหน้านี้มันมีสัญญาณอะไรเตือนเรามา
ก็เหมือนจะมีนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบไปแบบโฟกัสมาก เพราะว่าคิดว่าแบบ เอ๊ะ ช่วงนี้แบบเหนื่อย ๆ แบบเรื่องนู่นนี่นั่นหรือเปล่า อะไรเงี้ย ใช่ครับ
อืม
เป็นแบบผู้ชายโง่ ๆ อะครับผม <laughs>
แล้วคุยกันครั้งนี้เรามีข้อตกลงกันไหมครับว่าเอ้ยต้องมีแบ่งเวลาให้ยังไงวะเออ
หรือเขามีตัดพ้อเลยไหมว่ารักต้นไม้มากกว่ารักน้องเหรอ
ก็ก็มีบ้างครับ แต่ก็ แต่เขาก็เข้าใจแล้วครับ ก็เข้าใจแล้ว ก็ ก็คุยกันแล้วครับไม่มีอะไร
อืม จริงๆปกติมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะการงอนกันอะไรกันอย่างเงี้ยสำหรับเราอะคู่เราเลย
ปกติครับ แต่แค่แบบครั้งนี้เขาแบบ
อืม
เขาบอกว่าเขาก็ทยอยลบทีละรูปนะ อะไรเงี้ย แบบไม่ได้ลบ
อุ้ย
เหมือนมีเขาดาว
ได้
เหมือน
เหมือนทำทันบน
ได้ยินได้ยินเรารู้สึกยังไงบ้างตกใจใจหายไหมเออ
ก็รู้สึกว่าแบบ เขาก็แบบ อ้าว เนี่ยได้ดูไอจีบ้างหรือเปล่า อะไรเงี้ย ก็บอกไม่ค่อยได้ดูเลยแบบเปิดแต่ไอจีต้นไม้ครับ ก็
เออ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 
อันนี้ถือว่าเขาเป็นงอนแรงที่สุดในชีวิตนะ
ก็รู้สึกแรงนะครับ ก็แบบเขาบอกเนี่ยไม่ได้ลบทีเดียวนะ แบบค่อยๆลบทีละรูปทีละรูปแบบ ไม่รู้ว่าแบบจะสังเกตหรือเปล่า
อืม
สุดท้ายก็เกือบหมดอะ
เออ
ก็ไม่รู้อะ ไม่รู้อยู่ดีครับ
เออเออ
อืม
ก็โอเคครับ ก็ไม่อะไร ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าก็รู้ว่าน้องก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว อะไรเงี้ย ผม
อืม
อืม
เองก็ ก็ไม่ได้อะไรครับ
อืม
อืม
แล้ว
อืม
ก็
ไปงอเขายังไงอ่ะ
ก็คุยกันครับ ก็ไม่ได้ง้อแบบอะไรมากมายก็คุยกันบอกว่า
อืม
เออ โอเค ต่อไปแบบจะ balance เวลาใหม่ อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็จะเล่นกับน้องมากขึ้น
อืม
อะไรเงี้ยก็
อืมอืม
แสดงว่าเขาไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเราเลิกกันนะพี่อะไรอย่างงี้ไม่มี
<laughs> อ๋อไม่มีครับ ไม่มี
อืม
อืม
แบบชิล
มันทำให้เคนต้องจัดตารางชีวิตใหม่ยังไงบ้าง
ๆครับ ก็ ก็ไม่ ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้น แค่ แค่เหมือนแบบ เออ แบบ แบบคุยแบบ take action กันมากขึ้น อะไรเงี้ย
อย่างอาทิตย์หนึ่งเขาแบบเขาขอไหมต้องอยู่กับกี่วันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
เออ
ไม่ได้ขอครับ เขาบอกทุกอย่างก็ ก็เหมือนเดิม เขาเข้าใจแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืมอย่างเงี้ยจะ
อืม
แต่ไม่แต่ไม่ได้ยื่นว่าต้องเลือกระหว่างหนูกับต้นไม้
<chuckles> ไม่ ไม่ ไม่ครับ ไม่ ก็ เอ่อ
เออ
ช่วงนั้นเขาอาจจะแบบรู้สึกว่า ยังทำความเข้าใจไม่ได้ อะไรเงี้ย
เออ
ทำความ
อืม
เออเออ
เข้าใจกับตัวเองไม่ได้ อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือทำความเข้าใจได้แล้วโอเคครบแล้ว
อืม อืมแฟนคลับสบายใจได้เนาะเพราะว่าตอนข่าวลือมาหูถึงขั้นแบบหลายคนตกใจเลยอะว่า
อืมแล้วพอไปดูไอจีประกอบกับรูปหายหมดเหลือแต่รูปคู่
เออ
ผมยังงงอยู่เลยยังแบบว่าไปดูต้นไม้ด้วยกันอยู่เลยแบบ
ที่เป็นพรีเซนเตอร์
อ้าว อะไรวะ <laughs>
แสดงว่ามันเป็นคลื่นใต้น้ำมาเงียบๆเออ
ใช่ ๆๆ แต่ก็โอเค เขาก็เข้าใจแล้ว ผมก็เข้าใจแล้ว ก็จบครับ ไม่มีอะไร
อืม
ก็เลยไปเล่น TikTok ด้วยกันนะ
ก็ไปเล่น TikTok ด้วยกันแทน
สยบเนาะสยบ
ก็จริง ๆ เขาก็ชวนผมหลายรอบแล้วแหละ แล้วผมก็แบบว่า เฮ้ย ถ้ามันเต้นไม่เป็นนู่นนี่นั่น อะไรเงี้ย
เออ
ก็อาจจะเป็นแบบว่า เพราะว่าผม เขาชวนผมเล่น ผมก็ไม่ค่อยเล่น ผมชวนเขาเล่น
เออ
เขาก็ไม่ค่อยเล่น อะไรอย่างเงี้ย อาจจะชวนเล่นกันไม่ค่อยถูกจังหวะ อา
อืมอืม
อืม
จริงๆพามีการพาเขาไปที่สวนเราบ้างมาพาไปดูพาไปดื่มด่ำธรรมชาติ
ก็ช่วงนี้ก็ร้อนนะครับ ก็แค่ผมไปคนเดียวก็จะเป็นลมอยู่แล้ว <chuckles> ก็สงสารเขา อะไรอย่างเงี้ย ก็บางทีเขาก็ ก็ดูสวนที่แบบที่ ที่บ้านบ้าง อะไรเงี้ย ที่ สวนที่ ที่ ที่ผมทำไว้แบบไม่ใช่ขนาดใหญ่อะครับ ส่วนถ้าไปสวนใหญ่คือผมไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วก็จะยิ่งไม่มีเวลาอีกหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาเข้าใจแล้วไม่มีอะไรครับ
อืม แล้วเขาจะกลับมาคืนรูปเราเมื่อไหร่หลังจากซ่อนไปนาน
ยังไม่ได้ถามเลยครับ ผม ไม่ได้แบบซีเรียสอะครับ
อืม
คือจะคืนหรือไม่คืนก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็คืนครับไม่มีอะไรครับ
ถ่ายใหม่
ใช่ใช่แบบไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ
โอเคครับ
คร
<laughs> ครับขอบคุณครับ
ับ